เอาละครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมนัทณัฐพลเหมือนเคยนะครับ แน่นอนผมยังอยู่ที่ Big Vintage ครับหทัยราษฎร์สามสิบสาม ใครต้องการเฟอร์นิเจอร์ระดับ Super Luxury Class ผมว่าที่นี่เหมาะมาก ๆ แล้วก็วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่คำว่า โอ อา ยังไม่น่าพอ เพราะว่ามันหรูหรามาก ๆ นะครับ กับตัวนี้ที่เป็นเซ็ตโซฟาเขาเรียกว่า Faenza Two Royal Sofa Set นะครับ ประกอบไปด้วยโซฟา สาม แบบด้วยกัน ไซส์แรกแบบ สาม ที่นั่ง ไซส์แบบ สอง ที่นั่ง แล้วก็ไซส์ หนึ่ง ที่นั่งอีก สอง ตัว ซึ่งความพิเศษของไซส์ หนึ่ง ที่นั่งเนี่ย ด้านหลังจะมีการปักเย็บลายดอกไม้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และก็สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูดีกว่าว่ามันสบายแค่ไหน มันหรูหราแค่ไหน สบายมาก อันนี้สบายจริงๆ ถ้าคุณหลับตากลับบ้านมาเหนื่อยๆนะ อันนี้เก้าอี้ดูดวิญญาณดีๆตัวหนึ่งเลย ขอบอกเพิ่มเติมอีกอย่างนะครับ ตัวพนักพิงของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมันจะทำขึ้นมาสูงเป็นพิเศษ เพื่อให้ความพักผ่อนเวลาคุณพิงเนี่ยมันจะสบายมากๆเห็นไหมเก้าอี้สี่ตัวที่คุณจะได้มันยังไม่พอครับ เขามีนี่แถมให้ด้วยกับโต๊ะตัวนี้ และแน่นอนวัสดุทั้งหมดเป็นโครงสร้างของไม้แท้แข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้ดีมากเลยทีเดียว และนอกจากนั้นนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถดีไซน์ให้เข้ากับบ้านของคุณได้ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกตัว โดยเฉพาะเซตนี้เนี่ยสามารถ custom สีของหนังหรือว่าผ้าได้ครับ ให้มันเหมาะกับสไตล์บ้านของคุณ ใครที่กำลังตามหาความ super luxury class ของเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะแบบเป็นหลุยวินเทจและสไตล์ยุโรปแบบนี้มาได้เลยครับกับ Big Vintage ครับผม